พบกับผมอีกครั้งเช่นเคยในช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ครับกับผม watraachsiih คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับพี่ๆ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ชมและชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกด Subscribe ให้หน่อยครับ ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยแล้วครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักทายทัก Line ครับ แอด Line เข้ามาหรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง วันนี้ก็มีพระหลากหลายครับ มีย่อยๆมั่งมานำเสนอพี่ๆครับ บางทีก็หาไม่ทันนะพี่ๆนะ เอาว่าเออ พอมีสักประมาณนึงย่อยๆหน่อยก็เอา วันนี้มีหลากหลายหลายองค์หน่อย วันนี้ก็ขอใช้เวลาเร็วหน่อยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวคลิปจะยืด เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะพี่ๆนะ วันนี้เริ่มจากองค์แรกนะพี่ๆนะ ชิ้นแรกเป็นตะกรุดยาวประมาณนี้นะพี่ๆนะ ความยาว มีถักเชือก แล้วจุ่มแล้วก็ปิดทองนะพี่ๆนะ นี่ นี่นี่ดูนะพี่ๆนะ นี่ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะ ไส้ทองแดง ไม่ชัด นี่ครับ นี่ครับพี่ๆนะ ประมาณนี้นะพี่ๆเนี่ย หัวท้าย หัวท้ายจะทุบหน่อยครับ เรียบประมาณนี้ นี่ครับ พันไส้แล้วก็ทาดอนทาทอง นี่ครับ นี่ นี่ครับ ดูครับ ไม่ทราบที่นะพี่ๆนะ ดอกนี้ นี่ สนใจทักทายเข้ามา สวยสมบูรณ์ครับ ผ่านไปครับสำหรับชิ้นแรกครับ องค์ที่สองครับ เป็นตะกรุด องค์นี้ถักเชือก น่าจะถักเชือกและจุ่มรักครับ นี่ครับ มีเหมือนทำเป็นหู แต่ว่ามันขาดไปแล้วนะพี่นะ ตรงนี้ น่าจะทำเป็นหูมั้ง ห่วงใช้ นี่ ใส่ทองแดงเหมือนกันนะพี่ๆนะ องค์เนี้ย นี่ ความยาวก็อาจจะสั้นมากว่าดอกเมื่อกี้หน่อยนึง นี่ <coughs> ขอทานไปครับ นี่ครับ อ่า สนใจถามไถ่เข้ามานะ อันนี้ตะกรุดก็มีสองดอกนะครับ ต่อมาครับ เป็นสมเด็จครับ องค์นี้เป็น ไม่แน่ใจว่าพิมพ์อะไรนะพี่ๆนะ นี่เนื้อมี รอยย่นรอยคลูด รอยปูตรงปูไต <coughs> เนี่ยครับ ดูเนื้อหานะครับ ผมดูทรงแล้วน่าจะตีเข้าศูนย์เก้าได้หรือเปล่าไม่ทราบนะพี่นะดูเนาะ เนี่ยเหมือนเป็นเกต หรือว่าเป็นพิมพ์ เนี่ยดูไปก็มีหน้ามีตาเลยๆนะพี่นะสวยอยู่องค์เนี้ยนี่ มีหน้ามีจมูกมีปากอยู่ จะตีเป็น สังกติไม่มีหูหรือว่าเป็นเจดีย์ก็ไม่ทราบนะพี่นะดู ดูแล้ว ดูเอานะพี่นะผมก็ไม่แม่นพิมพ์เท่าไหร่ เนี่ยครับ นี่ ไม่ทราบว่าเนื้อหาโซนเนี่ยพิมพ์เนี่ย พอจะตีเข้าศูนย์เก้าได้หรือเปล่า ลองชมดูครับ เนี่ยครับ นี่อ่า นี่ครับ อ่าผ่านไปนะครับ สมเด็จ <coughs> ต่อมาองค์ที่สองครับ องค์นี้จะเนื้ออ่อนหน่อยครับแก่ว่านแก่ผง พิมพ์วัดเกตนะพี่ๆนะแต่พิมพ์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ จะกดไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ก็ล่อยๆหน่อย บิ่นมุมนิดนึงนะพี่ๆนะฝั่งนี้นี่เนื้อผง เนื้อจะอ่อนไม่รู้ว่าเกจิหรือเปล่า อาจจะเป็นเกจิล้อพิมพ์วัดเกตนะพี่ๆนะ นี่ นี่ครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาราคาแบ่งปันกันครับ นี่ นี่ครับโอเค ต่อไปครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์นี้ก็หล่อไม่เต็มเท่าไหร่นะพี่ๆนะ จมูกก็มีแหว่งไปหน่อย คือโลหะไม่หล่อไม่เต็มนะพี่นะ ใต้ฐาน นี่ นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ อ่าโอเค องค์ที่สองครับนี่มีนำเสนอมาสององค์นะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้ฟอร์มเต็มหน่อย หล่อเต็มหน่อย นี่ นี่ครับ ใต้ฐานนะครับอืมองค์นี้หล่อเต็มหน่อย หล่อสมบูรณ์ ผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับ สมเด็จ องค์นี้ผมตีเป็น สายตะวันออกนะพี่ สมเด็จ วัดบ้านแรงครับนี่ ให้หลวงพ่ออะไรผมจำไม่ได้ สมเด็จ หลวงพ่อวัดบ้านแรง นี่ครับ ผมได้มาสององค์แล้วพี่ๆได้เจ้าเดียวกันได้บ้านมา นี่ รู้สึกจะเป็นพระยุคสองสี่กว่าๆนะพี่ๆนะ เกจิหลายท่านปลุกเสกอยู่แต่จำคร่าวๆ เกจิยุคนั้นก็จะมีอะไรอ่ะ ปู่โต๊ะหรือเปล่าปู่สดอะไรพวกเนี้ยปู่ทิม ผิดถูกขออภัยนะพี่ๆนะผมไม่มีข้อมูลเยอะ จำคร่าวๆเอาไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเนี่ยมาปลุกเสกหลายองค์อยู่ครับ เนี่ย นี่ครับแอ่นก็แอ่นธรรมชาตินะพี่ๆนะพระบ้าน นี่ สมเด็จวัดบ้านแรงครับเขาเรียกว่าสมเด็จวัดบ้านแรงจังหวัดระยองครับ นี่ เป็นพระที่ เก่งเหมือนกันนะพี่ๆนะ นี่ถือว่าหายากพอสมควร นี่ครับ อ้าว เดี๋ยวมาชมเนื้อหากัน นี่ครับพี่ๆนะ ชมกันเร็วๆนะพี่ๆนะวันนี้นี่ เนี่ยครับ แก่ว่านนะครับ พระเนื้อโซนนี้น่าจะเป็นเนื้อโซนยุคต้นนะพี่ๆนะ นี่ นี่ครับ ได้มาทีเดียวสององค์นะพี่ๆนะนำมาแบ่งปันกัน นี่ครับ องค์ที่สอง อ่า อ่า สนใจถามไถ่กันเข้ามาครับ ถัดมาครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อแช่ม วัดตะก้องครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่ๆนะพิมพ์หูเดียว เหรียญก็จะมีพิมพ์มีสองพิมพ์นะ มีหูเดียวกับสองหูหูเดียวเนี่ยจะนิยมนะพี่ๆนะ นี่ นี่ครับ โอเค ต่อไปครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อสิม พระสายทางเหนือนะพี่ๆนะ นี่ สภาพก็ใช้มาหน่อยเนี่ยครับ หลวงพ่อสิม พุทธจโล เนี่ยครับ บ่อน้ำมันฝางสร้างถวายครับ ห้าธันวาคมสองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย เนี่ยปู่สิมน่าจะวัดถ้ำถ้ำผาปล่องอะไรสักอย่างเนี่ยครับทางเหนือนะครับ นี่หลวงปู่สิม อ่ะโอเคครับพี่ๆ ต่อไปครับเป็นเหรียญ ไอ้เขาเรียกเหรียญอะไรไม่ทราบนะพี่ๆนะ ของหลวงพ่อเดิม อันนี้ก็ได้มาแบบเลี่ยมเดิมๆเนี่ยครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิม อืมประมาณนี้นะพี่นะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าน่าจะน่าจะเนื้อเงินนะพี่เดี๋ยวน้องส่งแป๊บนึง เนี่ยน่าจะเนื้อเงินนะพี่ๆนะ น้องก็ดูเป็นเนื้อเงิน นี่ครับเนื้อเงิน องค์นี้น่าจะเป็นเงินลงยานะพี่ๆแต่ว่ายาได้หลุดลอกออกไปละ ของเลี่ยมไว้อย่างเดิมนี่ ผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงิน นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมใกล้ๆมาให้ชมหน่อยลืม นี่ครับพี่ๆซอกลึก ที่บงที่เบ้าเดิมๆนี่พี่ จอบเล็ก นี่หูหูปิงครับนี่ อืม โอเคประมาณนี้ครับ วงต่อไปครับเป็นเหรียญ ไอ อะไรเนี่ยตรงเนี้ยเขา เดี๋ยวเดี๋ยว สิริ มหาอะไรมั้ง สิริมหาการ เหรียญอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ ผมก็อ่านไม่ค่อยออกไม่ค่อยเนี่ยวัดเขาบางหือนะพี่ๆนะนี่ เนี่ยเขาเขียนว่า เนี่ย ของอาจารย์นกวัดเขาบางเหยนะพี่ๆนะวัดเขาบางเหย รุ่นนี้เขาน่าจะแจกจ่ายปั๊มว่าห้ามจำหน่ายนะพี่ๆนะ นี่เขาไม่ไม่ทราบว่าเรียกรุ่นอะไรนะพี่ๆนะนี่ ได้มาแบบหิ้งๆบ้านๆเลยอ่ะ สนใจทักทายถามไถ่กันเข้ามา หลวงพ่อนกวัดเขาบางเหย ท่านก็จะเก่งด้าน มีก็มีที่ดังๆที่พอผมพอรู้จักหน่อยก็ แต่แต่ผมไม่เก่งนะพี่รู้ไม่หมดก็จะเป็นสาริกานะครับหลวงพ่อนกวัดเขาบางเหยเออนั่นน่ะ นิยมกันอยู่ นี่ต่อไปครับเป็นเหรียญ ประดิษฐ์ธรรมธารามอะไรวะจังหวัดเดชอุดม จังหวัดอุบลนะพี่ๆนะเหรียญก็เหรียญเก่าอยู่ปีศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะพี่ๆหรือว่าปีสองพันห้าร้อยก็ไม่ทราบเออศูนย์หนึ่งครับ นี่เป็นเหรียญตัวหนังสือจีน วัดประดิษฐ์ ธรรม มาราม วัดอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆนะเป็นหลังสังกัจจายนะพี่นะนี่ พระสังกัจจายอืมนี่ อ้าวไม่มีข้อมูลนะพี่ๆองค์นี้ เพิ่งได้มาได้มาก็เอานำมาให้ชมเลย ชิ้นต่อไปครับองค์นี้เป็น ลูกอมนะพี่ๆนะตอนแรกผมดูเอ๊ะเนื้อเหมือนเนื้อไม่กระสิทธิ์ เจ้าของอัดเลี่ยมไว้แล้วมีธงมีเทียนน่าจะขึ้นคอบูชาอยู่ พอดูไปพอใกล้ๆมันดูดนะพี่ๆที่ไหนได้มันเป็นเป็นเหล็กดูดนะพี่ๆนะเป็นเหล็กละเอเหล็กดูด เนี่ยเป็นเหล็ก เหล็กดูดนะพี่ทำจาก เออแปลกดี เนี่ยเป็นลูกอมครับเหล็กดูด อ่าแปลกดีครับไม่รู้สายเกจิสายไหนบ้างนะพี่นะ นี่ นี่ นี่ได้มาอย่างนี้ครับพี่นะ ตลับเดิม กรอบเดิมอย่างนี้เลย นี่ครับ เหล็กตูดนะพี่ๆนะ เนี่ยตูดให้ดูเลย เนี่ย เหล็กตูดครับ ผ่านไปครับ ต่อมาเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะพี่ๆดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะพี่ ไม่ทราบว่าตีเข้าสายหลวงปู่บุญมุ้งบทเจือสายนครปฐมได้หรือเปล่า ผมไม่แม่นพิมพ์นะพี่ๆนะหรืออาจจะเป็นเกจิสายอื่นก็ว่าก็จะเป็นไปได้ นี่สภาพก็หิ่งๆนะ มี หลุดล่อนมีแมงกินหนูกินหน่อย เซาะๆไปตรงเนี้ยน่าจะแมงกินพระแล้วครับพี่ๆนี่ ประมาณนี้ ไม่แมงก็หนูแล้วครับนี่นี่ อ่า อ่าดูว่า เอาดูว่าแท้นะองค์เนี้ยดู นี่ตามนี้นะพี่ๆอ่ะ องค์ต่อไป เป็นพิมพ์วัดพลับนะพี่ๆจะถึงวัดพลับหรือเปล่าไม่ทราบนะพี่ๆนะดูเอานะนี่เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็ก นี่ เนื้อหาจัดจ้าน นี่ครับ นี่ครับ อ่าตุ๊กตาเล็ก อ่าผ่านไป องค์ต่อไปครับ เป็นปิดตาพิมพ์เล็ก พิมพ์หลวงพ่อแก้ววัดคือวันนะพี่ๆนะน่าจะตีเป็นพิมพ์หลวงพ่อแก้ววัดคือวัน องค์นี้ เนื้อผงน่าจะเป็นผงคุกลักนะพี่ๆนะแล้วก็จุ่ม จุ่มลัก นี่เป็นลัก เป็นลักนะพี่ๆนะ ลักน้ำเกี้ยงหรือลักอะไรนี่นะครับพี่นี่ออกแดงๆนิดนึงผิว นี่ครับ นี่ครับ หลังเรียบ นี่ครับปิดตา ตีเข้าวัดคือวันนะครับน่าจะได้อยู่ ผ่านไปองค์ต่อไปครับ <coughs> ผ่านไปครับเป็นเหรียญหล่อพิมพ์หยดน้ำครับนางกวักพิมพ์หยดน้ำ องค์เนี้ยน้ำทองเดิมๆเลยพี่นี่มีเม็ดหงเม็ดหูดเนี่ยพระหล่อก็จะเป็น เบสิกประมาณนี้พี่ๆแต่ผมไม่รู้ที่นะพี่ๆนะหลังยันองค์เนี้ยน้ำทองเดิมทั้งองค์เลย นี่ไม่ทราบที่นะพี่ๆนะ นำมาแบ่งปันกัน นี่เป็นนางกวักครับ เหรียญหล่อพิมพ์นางกวักพิมพ์หยดน้ำ อืม ผ่านไปครับ องค์ต่อไป เป็นพระรอดนะพี่ๆ พิมพ์เล็กพิมพ์อะไรไม่รู้เนี่ยพิมพ์เนี้ย เล็กๆหน่อย อืม ทราบถึงกูหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เกจิ ก็ไม่ทราบนะพี่ๆนะ อ่าโชมา อ่า โอเคครับ องค์ต่อไปครับเป็นเหรียญ พิมพ์ประจำวันนะพี่ๆนะ เหรียญ เขาเรียกเหรียญอะไรอย่างเงี้ยไอผมจำไม่ได้ละเหรียญดอก ดอกอะไรสักอย่างเนี่ย พิมพ์ดอกจันหรืออะไรเนี่ย ผ่านพุ่มอะไรพุ่มพุ่มสักอย่างเนี่ยพี่จำไม่ได้นะ อันนี้เป็นพิมพ์วันจันทร์ครับ ปางอะไรปางวันจันทร์ เนี่ย เก่าครับพี่ๆเนี่ย ผมจำไม่ได้นะผม เป็นหลวงพ่อจาดหรือพ่ออะไรเนี่ยแหละสักอย่างเนี่ย เป็นเหรียญเก่าอยู่ยุคสองสี่กว่านะพี่ๆนะ ก็มีหลายเกจินะฮะที่สร้างพิมพ์แบบพิมพ์พานพุ่มเงี้ย แต่ก็จะดูกันที่พิมพ์ทรงและยัน ด้านหลังเนี่ยประมาณเนี้ยพี่ๆ เนี่ย เป็นเกจิยุคเก่านะครับเป็น เหรียญพิมพ์ทรงพานพุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นพิมพ์ประจำวันนะพี่ๆนี่ อะไรก็พอเหลืออยู่พี่เก่า คมสวย ทักทายเข้ามา ต่อมาครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์แจกไม่ครัวครับนี่ สวยเดิมผิวหิ้งตรงเนี้ย อาจจะเป็นรุ่นปืนแตกนะพี่ๆนะนี่มาหิ่งๆเลย ก็ถือว่าหายากเหมือนกันพิมพ์เล็กเนี่ย เหมาะกับขึ้นคอดีครับองค์ใหญ่ก็ปืนแตกรุ่นใหญ่ก็จะหนักเลย แต่องค์เนี้ยองค์เล็กเนี่ยขึ้นคอได้สบายเลย เนี่ยครับพี่สวยล่ำ นี่สวยครับองค์เนี้ย แต่พี่นำไปใช้ก็ไปล้างซะหน่อยเลี่ยมใหม่ ขึ้นคอได้สบายครับเด็กๆขึ้นได้ผู้หญิงของดีครับ นี่ ปืนแตกพิมพ์แจกไม่ครัวครับ องค์ต่อไป เป็นแหวนนะพี่ๆนะ เนี่ยฝังพลอยหรืออะไรไม่รู้นี่ได้มาอย่างนี้นะพี่ๆนะ เนี่ยผมดูแล้วแหวนน่าจะเป็นตัวเงินหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นเงินนะพี่ ไม่แน่ใจนะพี่ๆนะแต่ผมดูน่าจะใช่เงิน นี่ แล้วก็ก็ชุบเหมือนชุบทองแดง อะไรแบบชุบผิวทองแดงมาแต่ เนี่ยตัว ตัวแหวนเนี่ยผมดูเป็นเงิน ออกดำหน่อยนะพี่นะผมไม่ได้ขัดอะไรเลย เนี่ย แล้วหัวจะเป็นหัวอะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้พี่ สีชมพูอย่างเงี้ย เนี่ย ทับทิมหรืออะไรไม่รู้พี่ไม่รู้เป็นอะไรนะพี่นะ เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนี่ มันเล็กไปหน่อย น่าจะทำมาประดับหรือทำมาอะไรเพราะว่า ไซส์เล็ก โอเคครับ ต่อไปครับเป็นปิดตานะพี่ๆนะ พิมพ์ทรงอะไรเขาเรียกพิมพ์เนี้ยเขาเรียกทรงพิมพ์ตอกแตกหรืออะไรเนี่ย เนี่ยผิวจะเขอะๆหน่อย นี่ครับตามนี้เลย ไม่รู้ทราบเกจิไหนนะพี่ๆนะ อ่านี่ประมาณนี้ โอเค องค์ต่อไปครับ เป็นพระพิมพ์ เพชรลีกพิมพ์นี้ต้องเรียกว่าพิมพ์เพชรลีกนะผิดถูกขออภัยนะพี่ๆนะหลังเรียบ ใต้ฐานก็มีก้นมีรูนิดนึงเนื้อว่านนะพี่ๆองค์เนี้ย เป็นเนื้อว่าน นี่ พระเพชรลีก เนื้อว่าน อ่า โอเคครับผ่านไป ต่อไปครับเป็นเหรียญ รัศมีข้างรัศมีพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีหลวงปู่สุขครับนี่ข้างใต้ฐานตะไบ นี่อยู่ขอบข้างครับ นี่ครับ นี่ครับ อืมอ่า ชอบใจสนใจถามไถ่กันเข้ามา ต่อไปเป็นเหรียญ เหรียญเก่าครับดูไม่ออกเลยนะพี่นะ ห่วงเชื่อม เหมือนเป็น รูปของ บุคคล น่าจะเป็นเหรียญอะไรสักอย่างนี่แหละผมว่า อืม ไม่แน่ใจ ว่าเป็นเหรียญกษัตริย์ไทยหรือเปล่า เนี่ยด้านหลังก็เขียนว่าอะไรเป็นตัวหนังสืออังกฤษนะครับพี่นะ อะไรเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยพี่ๆด้านหลังจะเป็น เป็นเหมือนตรา ตาอะไร สักอย่างนะพี่ๆนะ เป็นสถาบันหรือตาอะไรสักอย่างนะพี่ๆนะ เนี่ย ตัวอังกฤษแต่ด้านหน้าเป็น ครึ่งครึ่งองค์เนี่ยเนี่ยเป็น ด้านหน้าแล้วก็นี่เป็นครึ่งองค์แล้วพี่ ครึ่งบนนี่ นี่ครับพี่ๆลางๆอยู่ มันก็เขอะหน่อยนะพี่นะ เนี่ยไม่ทราบเป็นตัวอะไรมั่งเนี่ยมันเขอะ อ่ะนี่ประมาณนี้พี่นะ นี่ เป็นบุคคลสำคัญหรือว่าเป็น กษัตริย์หรืออะไรสักอย่างนะพี่นะ แล้วก็ห่วงเชื่อม นี่ประมาณนี้พี่ อ่า ต่อไปครับ เป็นศิวลีนะครับ ศิวลีผมก็ตีตีเข้าอาจารย์ฟั่นนะพี่องค์เนี้ย ปีหนึ่งสี่หรือหนึ่งเก้านี่แหละอาจารย์ฟั่นนะครับ ศิวลีเลี่ยมเดิมนะพี่นะ นี่ศิวลีอาจารย์ฟั่น ผิดถูกขออภัย สนใจทำไถ่ราคาแบ่งปันเข้ามาพี่ นี่ <coughs> ต่อไปครับ องค์นี้จะบางหน่อยครับเจ้าของเลี่ยมใช้มา นี่ เป็นเหรียญพระลอยครับ หลวงพ่อกุหลาบ นี่ สายภาคกลางนะพี่อาจจะจังหวัดนนทบุรี นี่ครับ หลวงพ่อพระลอย ดูไปเผินๆก็เหมือน ไอ้วัดโคกของหลวงปู่สุขครับวัดปากคลองมะขามเท่าที่ปลุกเสกครับทรงคล้ายๆกัน นี่ครับ แต่องค์นี้ผมตีเป็นพระลอยหลวงพ่อกุหลาบนะพี่นะ นี่ พระก็จะใช้ศึกหน่อย เจ้าของน่าจะเลี่ยมใช้มา พิมพ์พระลอยนะครับ นี่ องค์ต่อไปครับ เป็นปิดตา หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวครับพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ยุคต้นนะพี่ๆนะ แต่ก่อนก็พอเห็นทุกวันนี้เริ่มหายากแล้ว สันนิษฐานคาดคาดเดากันว่าพิมพ์เนี่ยจะเป็นต้นแบบของปิดตาหลังกระดาษสานะพี่ๆนะ เนี่ย น่าจะถอดพิมพ์มาจากพระรุ่นนี้เพราะว่าพิมพ์ทรงคล้ายกันพิมพ์เดียวกันเลย ปิดตาหลังกระดาษสาหลวงปู่เหรียญนะจะเป็นพระยุคหลังนะครับพระเนี่ยเป็นพระยุคต้นนะครับ ปิดตา นี่ครับ พิมพ์เดียวกันครับ ปิดตาหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว นี่ครับโอเคครับ ผ่านไปครับ ต่อมาเป็น อืม พิจิตรพระพิจิตรนะพี่นะเออพระพิจิตร ด้านหลังก็จะเลี่ยมใช้สึกๆหน่อยนะพี่นะนี่ พระพิจิตรครับ พระพิจิตรก็จะมีเม็ดข้าวเม่าเม็ดน้อยนาพระเขี้ยวงูพวกนี้เป็นพระ พระดีรสโตอ่ะพระเล็กรสโตเขาเรียกว่าพระ พระเล็กรสโตก็คือพระองค์เล็กแต่ว่าพุทธคุณอ่ะ เกินองค์ครับเนี่ยเขาจะเรียกว่า เล็กดีรสโตประมาณนี้นะพี่ๆนะเป็นพระเหนียว นี่พระพิจิตรเป็นพระแบบพุทธคุณทางด้านเหนียวนะคงกระพันประมาณนั้นนะพี่นะ นี่อ่ะ สนใจทักทายถามไถ่กันเข้ามา หรือ add Line โทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ Line เบอร์เดียวกันนะพี่ๆ ต่อมาเป็นพระ พระกุนะพี่ๆนะไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไร เหมือนเหมือน จะว่าเป็นเชติพลก็ไม่น่าใช่หรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่เก่งท่านด้านพระกุเท่าไหร่ นี่ครับองค์เล็กได้มาสององค์นะพี่ๆนะได้มาทีเดียว นี่เหมือนเป็นนางพญา หรืออะไรเนี่ยนี่ นี่ครับพี่ๆ นี่ อ่า นี่ครับ อ่าก็จะผิวก็จะเป็นบ้านหิ้งๆหน่อยนะพี่วางก็สนิมมีสนิมน้ำ ไหลเข้ามาสนิมจับองค์พระด้วย นี่ก็มีพอมีคราบดินคราบอะไรเดิมๆอยู่ อ่าผ่านไปนะพี่ๆนะ พระเนื้อชิน ไม่ทราบกุ สององค์นะพี่ๆนะ ได้มาพร้อมกัน มาถึงองค์ต่อไปก็คู่สุดท้ายของคลิปนี้ครับ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระนาคปกนะพี่ๆนะ นี่ พระนาคปก นี่พิมพ์ทรง นี่ พระก็ประมาณว่าเดิมๆผิวเขอะๆเลอะๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ นี่ด้านหน้าครับ มาชมด้านหลังนะพี่ๆนะ นี่ด้านหลังครับพี่ๆเหงื่อออกแล้ว ปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ๆด้านหลังว่า มีพศการสร้างกันอยู่ สองห้าหนึ่งเจ็ด แต่ผมไม่ทราบว่าเกจิสายไหน นี่ นี่ครับ เหงื่อออกแล้ว ประมาณนี้นะพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด subscribe ฝากแชร์ให้น้องหน่อยแล้วกันครับสนใจองค์ไหนสอบไทยสอบถามเข้ามา โทรมาสอบถามได้ครับหรือ add ไลน์ทักเข้ามา กับผม watraachsiih ครับยินดีรับใช้ วันนี้ก็ขออนุญาต ลาไปก่อน ไว้โอกาสหน้าคลิปหน้ามาพบกันใหม่เดี๋ยวจะหาผ้ามาแบ่งปันพี่เรื่อยๆยังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชม วันนี้ ก็คงมีเพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ